องค์มรรค ในด้านเกี่ยวกับการฝึกจิตมี3ตัวสัมมาวายามะมีความเพียรชอบลดละกิเลสเจริญกุศล ตัวที่สองชื่อสัมมาสติสัมมาสตินะไม่เหมือนสติธรรมดาในองค์มรรคเนี่ยต้องเป็นสติปัฏฐาน สติปัฏฐานหมายถึงเป็นสติซึ่งมีกายมีใจมีรูปมีนามเนี่ยเป็นฐานนะไม่ใช่มีสติล่องลอยไปในความดีเฉยๆ นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาฝึกเจริญสติปัฏฐานนะ วิธีเจริญสติปัฏฐานมันอันแรกเลยเนี่ยเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติรู้กาย อันที่สองเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสติรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์อันที่สามเรียกจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคอยรู้เท่าทันจิตที่เป็นกุศลเป็นอกุศลของตัวเองอันที่สี่เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเรียนรู้ความจริงของกุศลของอกุศลของรูปธรรมของนามธรรมเรียนรู้กระบวนการทำงานปรุงแต่งความทุกข์แล้วก็การดับทุกข์